สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกรานะครับ วันนี้พามาดักหนูนะครับ นี่ครับ ดูหมายครับ หมายป่าหญ้านะครับ น่าจะน่าจะมีตัวอยู่ครับ นี่ครับ รอยมันขุด กินหัวหญ้านะครับ นี่ครับมีทางครับมีทางอยู่ตรงนี้ครับเป็นสามแยกครับ ดักตรงนี้ครับตรงสามแยกนี่นะครับ ใส่แล้วก็มัดไว้ครับ ไปครับไปกันต่อครับ นี่ครับ มีรอย สามแยกสี่แยกนี่นะครับ รอยขุดกินนะครับดักตรงนี้นะครับ ไปครับไปกันต่อครับ ดักหลังต่อไปครับ ครับดักข้างในนี่ครับ นี่ครับ ตรงร้านนี้แหละครับมี รอยกิน หญ้ากินอะไรนี่นะครับ น่าจะมีเสียงคนไล่วัวเข้ามาแทรกนะครับ เขากำลังเอาวัวเข้าแหล่งครับวัวเข้าคอกครับ ไปไปกันต่อครับ นี่ครับ รอยกินนี่ครับ ครับดักหลังต่อไปครับ หันมาฝั่งนี้เลยครับนี่ครับมีทางนี้ครับ เอาตรงนี้แหละครับ มีทางตรงนี้ก็ล่อตรงนี้แหละครับ มาครับคืนนี้มาลุ้นกันนะครับจะได้กี่ตัวแล้วครับ ได้เวลามายามหนูกันแล้วครับ ดูดิครับ ไม่มีอะไรครับ ไปครับไปกันต่อครับ ดูหลังต่อไปครับ นี่ก็ไม่มีอะไรครับ ไปครับไปกันต่อครับ เอา หนูไม่ชอบกินข้าวโพดมั้งครับหนูแถวนี้ ครับดูกันครับมีอะไรไหม ไม่มีอะไรครับ ไปครับไปกันต่อครับ เอา นิ่งกิ๊บครับ ไปลุ้นกันต่อครับ ไหน นี่ก็ไม่มีอะไรครับ นะครับดูกันอีกครับมีอะไรไหม ไม่มีอะไรครับนี่ก็ไม่มีอะไรครับ ดูกันต่อครับมีอะไรไหม ไม่มีอะไรครับ งานเข้าแล้ววันนี้ ครับดูหลังต่อไปครับ เอาครับนี่ได้อยู่ครับ หลังนี้ได้อยู่ครับนี่ครับ ไปครับไปกันต่อครับ แต้มแรกมาแล้วนะครับ ไม่มีอะไรครับ ไปครับไปดูกันอีกครับ มีอะไรหรือเปล่า ไม่มีอะไรนะครับ ดูหลังนี้แหละครับมีอะไรไหม โอ้นี่ก็ไม่มีอะไรครับ โอ้หลังนี้ได้อยู่ครับ พอได้ครับหลังนี้ครับนี่ครับ ไปครับดูหลังต่อไปครับ เอ้านี่ติดอยู่ครับ นี่ครับ ติดอยู่ครับนี่ครับ นี่ครับ ตัวใหญ่นะครับตัวนี้ครับ ขอจัดการก่อนนะครับ บายครับลุ้นหลังต่อไปครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรครับ ไปครับ ดูดิครับมีอะไรไหม มีแต่ โฟมหมายไว้ครับ กับดักอยู่ไหน หากับดักไม่เจอครับ กับดักหายครับ จำไม่ผิดก็น่าจะดักไว้ตรงนี้หรือเปล่า จะหากับดักก่อนนะครับ ไปครับลุ้นหลังต่อไปครับ เอานี่ก็ได้ครับ นี่ครับ ไปครับไปกันต่อครับ นี่ไม่มีอะไรครับ ไปกันอีกครับ นี่ก็ไม่มีอะไรนะครับ ดูครับลุ้นกันอีกครับ เอานี่ก็ได้อีกครับนี่ครับ ไปครับลุ้นหลังต่อไปครับ นี่ไม่มีอะไรครับ ไปกันต่อครับ ไปครับดูดิครับมีอะไรไหมอ๋อนกบินครับ ไม่มีอะไรครับ ไปกันอีกครับ มาครับดูหลังต่อไปครับ เอาครับนี่ก็ได้อยู่นะครับนี่ครับ นี่ครับติดอยู่ครับ ไปครับดูหลังต่อไปครับ นี่ยังไม่ออกมาครับ ครับ มาสรุปยอดกันครับ หนึ่งสอง สามสี่ ห้าตัวครับ หก เจ็ด แปด เอาได้เก้าตัวครับนี่ครับ